เป็นแบบไข่มันกลมๆ
เดี๋ยวเราจะ ทิ่มน้ำไว้มือนึง ให้น้ำมันถึกแสงแดดมือนึงให้คอลีนมันออกกัน
เอาผสมเข้ามาไปนะเด้อ
อันนั้นก็ได้ครับนะ อันที่อยู่ใน ปลาหางนกยูงอ่ะข้าวเดียว บ่เกินอาทิตย์ ฮะ <coughs> อันไหน อันไหน ล่างไหน ให้มันหมดอีหยัง บ่สิ
เอาโฟมเอาโฟม
เดี๋ยวเอาผักตบลงไป
แขนน่ะ
ฮะ
ตอนมันหน่อยอยู่เลย ตัดตัวนี้ลงนี่ ขาฟองไว้ให้มันเข้าไปเรียนได้นี่นะกันแดดพร้อมกันยังนะคือขวานใหม่เขานะ
อ๋อ ครับนี่ครับเดี๋ยวก็ ตากบ่อไว้1 วันก่อน เราสอบถามมาแล้วครับมันคือปลาดุกบิ๊กอุยฮะเราจะไม่เอารัสเซียถ้าเราไม่ให้อาหารแล้วมันจะกินกันครับ กินกันเอง สมมติว่าจิมมี่ว่าให้อาหารมันก็จะกินกันเองนะครับ
จริงเหรอ
ครับ
นี่ไง กันแดด
อันนี้เอาไว้กบง่อยเดี๋ยวเอากบมาสัก10 ตัว ยังนี่
แตงครับ
บักแฟงหรือบักแตง
แตง
แตง หลังจากที่เรารอให้น้ำมันเต็ม PPE นะให้ถึงขนาด PPE แล้วก็จะทิ้งไว้สักวัน2 วันก่อนอันนี้ ช่างจิมมี่ก็มาทำห้านบักแตง <laughs> อันนี้คือเอาแปลงนี้เลยบ่ มันจะขึ้นในนี่เลยบ่ บักแตงหรือบักแฟง บักแตงมันคือสิขึ้นเทิง มันข้านน้ำเพิ่มมันเป็นบ่
มาหมอแตงเอิ้นบักแตงห้าง
อ๋อ บ่ อันแปลงมันแปลงยังอันแปลงแรกครับผักยังครับ
ผักซี่
ผักซี่
เฮ็ดการผักซี่นั่นเลยเด้อ
<laughs> อันนี้ผักยังครับนี่
อันนี้จะปลูกกระชาย
กระชาย
ต้านโควิด
ช่างจิมมี่ทำห้านบักแตงห้างบ่ บักแตงห้าน โอ้นี่แหละครับเย็นๆนะครับหลังจากว่างเว้นจากการทำงาน ฮะ ช่างจิมมี่ มาอยู่บ่ โอ้ปวดท้องเลย ไปกินข้าวเว้นนี่หว่าลืม ครับ ลองดูนะครับ เอ๊ะที่ครึ่งแบบแนวเดียวที่มีครึ่งแบบ เฉพาะบ่อเดียววะ เออ ครึ่งเฉพาะบ่อ อะไรวะ ผาดแน่เลยวะ แสลนสีดำใช่ไหม ได้ออกไปเบิ่งกันดีกว่าไหม ตลาดนี่วะ ครับเดี๋ยวไปดูแสลนสีดำก่อนครับขึงเฉพาะบ่อก่อน
โอ้
อ่ะ ระหว่างรอ
ไม่ไปซื้อฟาง
น้ำเต็มนะฮะ เข้ามาดู โปรเจกต์หมักแตงล้านบ่ แตงร้าน
แสนมันมีบ่
บักนาวนี่จักปีผู้ได้กิน2 ปีกว่าบ่
2
แต่ว่าปลาดุกนี่ประมาณ2 เดือนก็ได้กินแล้วเนี่ย <laughs> ปลาดุกของฉัน
เฮ็ดทางย่างมาให้ฮอดบ่อเลยเนาะ
<laughs> มองมันสิได้ไง ในใจผมมาตอนแรกผมอยากได้แถวนี้ละ ไอ้ผมทายังไว้ก่อน
มันเดี๋ยวพัฒนาไม่ดีเลย
<laughs>
ลงไหมบ่อนี่
กบบ่
มันเลี้ยงดีกับปลาดุกเนี่ย
โอ้ยปลาดุกแล้วครับ
อะไรอ่ะ
ปลาดุกแล้ว ปลาดุกไอ้ เดี๋ยวลองมังกรบ่อแรกมันจะเป็นไง
ต้องมาสัก2-3 เดือนก่อน
ใช่ รอให้มันเต็มนี่ก่อนจะได้ตากน้ำที่เดียวเลย
เอ้ยผมก็มา ไม่ตายแล้วน่ะ
หมดตัวเนาะ
ไม่เองไง
ปลูกกระชายเนี่ยแปลงนั้น ตกก็ ฮะ ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน จากจุดข้างล่างเนี่ย บกพร่องนิดหน่อยน้ำเข้ากล่อง ก็จะย้ายขึ้นมาอยู่ข้างบนใส่เบเกอร์ ป๊อปแป๊บ ใช่ เวลาเกิดมันช็อตเชิดอะไรขึ้นมามันจะดีดปั๊บ กระชังแรกนะฮะ ครับเดี๋ยวรอชมตอนที่เราเอาพันธุ์ปลามาลงนะฮะ อันนี้ก็ เตรียมบ่อเฉยๆฮะ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันครับว่าปลาดุกบ่อแรกของเรา จะได้ผลไหมฮะเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูเรื่อยๆฮะ ว่าจะเอาออกซิเจน กับโซลาร์เซลล์ติด ลองดูว่าทำแบบไฮบริดมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมต้องลองไปศึกษาดูฮะอันนี้ก็คือบ่อแรก นะครับฝากติดตามช่อง YouTube โกเอ็มนักรบ Channel เลยนะฮะ ขอบคุณมากครับ1ไลค์ก็1กำลังใจนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ